อ้าวเนาะจ้ะเนาะ สิพามา ศึกษาภาษาอีสานวันละคำมื้อนี้เนาะ ก็คือ คำว่า <coughs> คันได้กินลาบซี้น อย่าลืมแจ่วแพวผัก คันได้กินพะเงินพะคำ อย่าลืมกระเบียนห่าง คันได้กินลาบซี้นอย่าลืมแจ่วแพวผักคันได้กินพะเงินพะคำ อย่าลืมกระเบียนหาอ่ามาคำต่อมาเนาะบัดนี้เนาะ คำต่อมาก็คือ คันเจ้าได้ขี่ช้าง กังห่มเป็นพญา อย่าได้ลืมชาวนา ผู้ขี่ควายค้อนกาอ่าเนาะจ้ะเนาะ คันเจ้าได้ขี่ช้าง กังห่มเป็นพญา อย่าได้ลืมชาวนาผู้ขี่ควายค้อนกา อ่ามาฟังอีกคำหนึ่งเนาะ ฟังอีกคำหนึ่ง คันเจ้าได้ขี่ช้าง กังห่มซับปะทน อย่าได้ลืมคนจน ผู้แห่นำตีนสร้าง คันเจ้าได้ขี่ช้าง กังห่มซับปะทน อย่าได้ลืมคนจนผู้แห่นำ ตีนช้าง อ่ามามาเบิ่งความหมายเนาะแปลว่าเนาะ แปลว่าถ้าได้ดีแล้ว หรือได้เป็นใหญ่แล้ว ก็อย่าได้ลืมผู้คนรอบข้างก็คืออย่าลืมตนอย่าลืมตัวนะจ๊ะ เนาะจ้ะเนาะ โอ้โอ้อุ้ยมุดกระกัด ขาดเลย ขาดแต่มาบอกภาษาอีสานวันละคำอยู่นี่แหละบ่แล้วจะเกิดหรอกนะ อ่า จำกันได้อยู่บ่จ้า คันได้กินลาบซี้นอย่าลืมแจ่วแพวผัก คันได้กินพะเงินพะคำ อย่าลืมกระเบียนห่าง คำต่อมา คันเจ้าได้ขี่ช้างกังห่มซับปะทน อย่าได้ลืมชาวนาผู้ขี่ควายค้อนกา ว่า อีกคำหนึ่งเนาะ คันเจ้าได้ขี่ช้างกังห่มซับปะทน อย่าได้ลืมคนจนผู้แห่นำตีนช้าง ความหมายเนาะแปลว่า ถ้าได้ดีหรือได้เป็นใหญ่เป็นตัวแล้วเป็นใหญ่เป็นโต เป็นโต อย่าได้ลืมตนลืมตัวอย่าได้ลืมคนรอบข้างเนาะจ้ะเนาะอ้าจ้ะคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละจ้าไปก่อนได้อจ้าบ๊ายบาย